กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกันคลิปนี้แอดจะเอาลาวพัฒนา อ่าชุดใหม่ ที่แตกสามโต สองงวดติดก่อนแอดเอาลงมันเดินอยู่สองงวดเมื่อคืนนี่แอดเอาลงก็แตกสามโตอีกดูคลิปให้จบนะคะดูคลิปให้จบ อ่าบ่แม่นแต่สิมาธรรมดาอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> ถ้ามันเข้าก็ให้เครดิตแอดนำแน่เนาะค่ะถ้ามันเดินแอดก็ยอมรับอยู่เด้ค่ะพี่น้องว่ามันหลุดนะคะถ้ามันเดินกะกะกะเศร้าดาจักมือนึงเนาะบ่เป็นหยังดอกเอาอย่างหน่อยแอดสิถือว่า เอาบุญนำกันเนาะพี่น้องด่าแอดเรา สำบายใจก็ด่าซะค่ะเพราะว่าหามแล้วมันบ่ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทักแชทด่าเลยค่ะพี่น้องทักแชทด่าเลยเอา ไปเบิ่งคำเตือนนำกันเนาะค่ะ อ่าต้องให้เครดิตแอดนำจักหน่อยมื้อนี้เด้อค่ะแตกสามตัว งวดสิมาบ่แตกกะ อ่ารับคือเก่าล่ะค่ะเอา สำหรับคลิปนี้ไปเบิ่งคำเตือนนำกันก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ อ่าคลิปนี้เนาะแอดเบิ่งว่าจะเอา ชุด เลขเด่นลงดีบ่ เด่นสองสูตรนั่นประกบกันเดินริ้วๆเลยค่ะ เด่นบนล่างเนาะค่ะ เฮากับเขาหลายสูตรเมื่อคืนเฮาก็เอาลงให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ ประกบสิบล่างหน่วยล่างเข้าที่ห้าสี่ผู้ใดเบิ่งคลิปจบก็จะเห็นใบนี้อยู่พุ่นแอดเขียนโตบักใหญ่บักเขือเนาะค่ะ แล้วก็ของน้องต้าก็เข้าที่ห้าสี่เนาะค่ะ เมื่อคืนนี่เข้าห้าสี่ตรงๆเลยของน้องต้าเนาะ แอดจะพาไปเบิ่งชุดที่แตกสามตัวลงก่อนพร้อมเด่นบนล่างก็แล้วกันเนาะค่ะ จังไปลักสิบลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะค่ะแอดยังบ่ทันได้ลงรัฐบาลไทยอยู่ค่ะมื้อนี้ คำเตือนอ่านแล้วเนาะค่ะคำเตือนอ่านแล้ว อ่าชีวิตประจำวันกาแฟผ้ายางคักๆเด้พี่น้องเป็นคือแอดบ่ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมานี่ เหลียวเห็นตั้งแต่กระปุกกาแฟตากะใสแล้วค่ะ ก่อนที่จะมองเห็นกาแฟนั่น จำบ้านเลขที่กับว่าท่านใดอยู่พี่น้อง อ่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยล่ะค่ะกาแฟ ไปเบิ่งชุดเด่นบนล่างก่อนเนาะค่ะจังเข้าไปอ่า ชุดสามตัวแตกสามงวดติดเนาะค่ะ สามตัวแตกสามงวดติดกับลาวพัฒนา พี่น้องเบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะรายละเอียดอีหยังต่างๆมันจะอยู่ในหันเนาะค่ะ สำหรับสามตัวแตกนั้นเฮามีวิธีทำให้พร้อมนะคะ สูตรสามตัวแตกเอาไปเลยค่ะพี่น้องเอาไปเลยถ้ามันเอาไปแล้วมันเฮงมันปังเฮาบ่ว่า ถ้ามันหลุดอาจสิได้อีกก็เซาว่าแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าจะบ่บ่ให้ค่าตรงนั้นแล้วเนาะค่ะมันเครียดชีวิตต้องก้าวไปข้างหน้าพี่น้องเอ๊ะแอดจิตเป็นหยังคือดราม่าทุกมื้อ บ่ดราม่าดอกค่ะ อ่าลงคลิปใดก็คลิปนั่นแหมพี่น้อง <laughs> จากด่าเฮาคือเฮาบ่มีลูกบ่มีพ่อมีแม่นี่เว้ยหาลางเที่ยเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งเลขติดบนล่างกันเลยเนาะค่ะ พี่น้องเข้าหลายสูตรเนาะค่ะ เข้าหลายสูตร เข้าหลายสูตรไปเบิ่งเดี๋ยวใส่แว่นตาก่อน เอาแว่นตาข้างไว้เทิงหัวนี่ก็หาบ่เห็นล่ะพี่น้อง เฒ่าหน้าเฒ่าหลังความเพิ่นว่าอีหลีบ่ค่ะ เฒ่าหน้าเฒ่าหลัง ไปเบิ่งสูตรที่หนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องไปดูสูตรที่หนึ่ง สูตรนี้เมื่อคืนนี่ก็อ่าสูตรนี้มันเดินมางวดที่ออกห้าสองหนึ่งห้า เราก็มาหลุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนาะมาเดินต่อมือมือคืนนี้นะคะ อ่ามาเริ่มเข่าสี่สองอ่าหลุดเข้าหลุดเข้า อันนี้สิเป็นโปรแกรมหลุดบ่นี่พี่น้องว่าเนาะค่ะ ได้แปดกับหกค่ะ สิมาบ่ เนาะค่ะ แต่ก็ชนหลายสูตรอยู่เด้พี่น้องชนตัวนี้นะคะ ไปดูสูตรที่สองเนาะค่ะแอดเฮ็ดออกมาแล้วเอาสถิติออกมาให้พี่น้องเบิ่งนำซื่อๆดอก จริงๆแล้ว แอดเขียนออกมาก็ได้ เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าแอดคือบ่เขียนออกมาโลดเนาะค่ะก็คือหลักกันล่ะค่ะพี่น้องหลายคนหลายความคิดเนาะอ่าบางคนก็เกรงใจย่านแอดเฮ็ดหลายวิธีทำก็ย่านแอดเมื่อยเนาะค่ะ เกรงใจก็เลยบอกว่าแอดคือบ่เฮ็ดจังซั่นคือบ่เฮ็ดจังซี่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง อ่าที่ซอยแอดคิดนะคะ บางครั้งมันก็มืด อ่าสับสนมันก็มืดแปดด้านอีหลีเด้ค่ะอ่าฮอดสิบหกด้านพุ่นล่ะพี่น้องว่าว่าแต่แปดเถาะยามมัน มืดขึ้นมาเนาะค่ะคิดหยังบ่ออกนะคะ ก็ได้พี่น้องอ่าคอมเมนต์บอกเนาะค่ะแอดคือบ่เฮ็ดจังซั่นจังซี่ มันก็เฮ็ดให้เฮาส่วงเฮาโล่งเฮาสามารถจับทางงานได้เนาะค่ะ เป็นหลายครั้งที่เกิดจากพี่น้องเนาะค่ะหลายครั้งเลยอันนี้แอดเว้าได้เต็มปากเลยค่ะ หลายครั้งที่ อ่าเฮ็ดงานง่ายขึ้น นำคอมเมนต์พี่น้อง เพราะว่าหลังจากที่แอดอ่านทุกคอมเมนต์นะคะตอบทุกคอมเมนต์ ถ้าคอมเมนต์ใดเป็นจะเป็น ป่วงกะ ต้องขออนุญาตบล็อกออกไปเลยนะคะแอดบอกตรงๆจังซี่ละช่องอื่นมันก็ว่าคือกันเนาะค่ะ อ่าต้องขออนุญาต ปิดเส้นทางการเห็นกันและกันซะ เพราะว่ามันจังบ่เป็นการผูกกรรมต่อกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะค่ะ กรรมก็คือการกระทำนี่แหละค่ะ อ่าคำเว้า เว้าดีก็เป็นกรรมดีเว้าบ่ดีก็เป็นกรรมบ่ดีเด้อพี่น้องเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าเสียเวลาแท้ๆแอดเว้าคือเจ้าของดีแท้ก็ย้อนบ่ดีล่ะค่ะจังเฮาจังมาอ่าเรียนรู้สิ่งหมู่นี้นะคะจังได้ปฏิบัติเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาบ่ได้ว่าไผดีไผบ่ดีเนาะเพียงแต่มันเป็นสัจธรรมความจริงของโลกมนุษย์นี่เนาะค่ะอ่าสองสูตรนี้ชนกันที่แปดกับหก งวดมืออื่นวันพุธเนาะค่ะงวดวันพุธชนกันที่แปดกับหก ไปดูสูตรที่สามเด่นบนล่างสูตรนี้ก็มาเข่าเมื่อคืนนี่เดินต่อ อ่ะเดินต่อที่นี่ชนกันบ่แอดชนค่ะ เด่นบนล่างเด้อค่ะนี่ ชุดเด่นบนล่าง ชนกันที่เลขแปดเม็ดเดียวนะคะ เด่นบนล่างแล้วก็ สูตรนี้ยังไม่หลุดนะคะสูตรที่ยังไม่หลุดนี้ได้ตัวไหน ได้สี่กับห้าชนกับสูตรนี้ที่เลขสี่ที่หลุดไปแล้วหนึ่งสองสามสูตรหนึ่งสองสามสูตรนี้หลุดไปแล้วนะคะหลุดไปแน่แล้วแต่สูตรนี้ยังไม่หลุดนะคะ แล้วก็ไปดูสูตรนี้ที่เดินยาวๆพี่น้อง เป็นสูตรที่ หัวใจเลยค่ะเป็นหัวใจของแอดเลย เอาพี่น้องแคปเอาสูตรเลขเด่นเนาะค่ะ สูตรเลขติดบนล่าง แอดลงหาสูตรชนเลขแปดอยู่สี่สูตรนี่แหละเมื่อคืนเฮาแสลกน้ำเลขแปดนี่แหละ ชนหลายๆเนาะค่ะอ่าแสลกน้ำเลขเก้าย้อนเลขเก้าเป็นแบบนี้ละเมื่อคืนนะคะ ชนเก่าทุกสูตรรูดจ่อยเนาะพี่น้องเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องชนเลขแปดอยู่หนึ่งสองสามสี่สูตร เนาะค่ะเลขสี่สองเลขห้ากับสองอ่าเลขหกกับสองเลขห้าหนึ่งนะคะ ห้าเก้าเจ็ดอย่างละหนึ่ง อ่าแปด ลองสี่ลองหก เด่นบนล่าง เพราะว่าทั้งทั้งเฮาขัด อ่าเลขเด่นบนล่างออกมาไว้ หลายสูตรได้พี่น้องแอดจะเดินสายหมากนี่ละไปหลายสูตรเลยนะคะ เขียนไว้แกะไว้หลายอยู่เอาเวลาไหมค่ะ เวลาไหมพี่น้องนะคะหมดแล้ว แป๊บเดียวเอาไปคลิปที่สองกันแล้วกันเนาะค่ะสำหรับเลขนั่นเนาะค่ะเวลามันได้แล้วพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ กราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะ เอาแปดนาทีพอดีแล้วค่ะพี่น้องค่ะพอกันไม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ